เช็คเลยเราไม่ทิ้งกันอยู่ในขั้นตอนไหนจะได้รับเงิน 5,000 อยู่เมื่อไหร่ จากกรณีที่รัฐบาลได้มีมาตรการออกมาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้น สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะได้ง่ายๆ ว่าจะได้รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาท หรือไม่ได้ทันที เพียงทำตาม 3 ขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เข้าไปที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ข้อที่ 2 เลือกเมนู ตรวจสอบสถานะ หรือคลิกที่นี่ 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิเช่น หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิด ทั้งนี้เมื่อทำการตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนมาตรการเยียวยาจะมีข้อความดังกล่าว อยู่ 3 แบบดังต่อไปนี้ โดยหน้าจอแสดงผลหากขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือ ได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน แต่ถ้าหน้าจอแสดงผลหากขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ความหมายคือ อยู่ในกระบวนการคัดกรอง และหากหน้าจอแสดงผลขึ้นข้อความว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ หรือลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายคือ ข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ กรณีที่ประชาชนตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้วขึ้นข้อความ อยู่ระหว่างตรวจสอบตั้งแต่ 28 มีนาคม ปี 2563 แล้วไม่มีข้อความเคลื่อนไหวเลย กระทรวงการคลังชี้แจงว่า ได้เร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนตลอดเวลาโดยนับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม ปี พ.ศ. 2563 มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 27 ล้านคน การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละรายจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลการประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องอีกด้วย เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ดี ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เอาแล้วไงงานนี้พรรคคนงานไทยบุกคลังร้องแจกเงิน 5,000 บาท ทุกคนทั้งประเทศ นายธีระ เจียบุญหยก หัวหน้าพรรคคนงานไทย พร้อมด้วยประชาชนประมาณ 20 คน เดินทางเข้ายื่นหนังสือเรียกร้องต่อนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขอให้รัฐพิจารณาทบทวนการจ่ายเงินผลกระทบโควิด-19 ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน 3 ข้อคือ 1. ประชาชนทุกคนที่อายุเกิน 20 ปีจะต้องมีสิทธิเรียกร้อง 5,000 บาทเท่ากันทุกคน ไม่ว่าจะอาชีพใด โดยแสดงบัตรประชาชนและสมุดบัญชีเท่านั้น 2. รัฐบาลจ่ายเงินผ่านระบบรวมของธนาคารทุกธนาคาร โดยใช้หลักฐานแสดงบัตรประชาชน และสมุดบัญชีที่ทุกคนจะต้องมีประจำตัวเดิมอยู่แล้ว 3. รัฐบาลควรร้องขอให้ธนาคารทุกแห่งจ่ายเงินทดลองไปก่อน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนับจากนี้ ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่กระทรวงการคลังตลอดช่วงเช้าของวันที่ 20 เมษายน มีประชาชนจำนวนบางส่วนไม่ได้รับสิทธิเงินเยียวยา 5,000 บาท ได้เรียกร้องให้กระทรวงการคลังพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขการตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ ทำให้กระทรวงการคลังต้องปิดประตูเข้าออกกระทรวงทุกด้านเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวาย
ข่าวดีนะครับ คุณเทพไทเสนพงศ์นำทีมสสพรรคร่วมรัฐบาลร่อนหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอแจกเงินทุกคนตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป วันที่ 20 เมษายน 2563 สมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคร่วมรัฐบาล อาทิ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา และพรรคประชาธิปัตย์ได้เดินทางมายื่นหนังสือที่กระทรวงการคลัง เนื่องจากต้องการให้รัฐบาลชี้แจงการใช้เงินของพระราชกำหนดพรก.เงินกู้ 1.9 ล้านล้านบาทอย่างรอบคอบและโปร่งใส นายเทพไทเสนพงศ์ สส.พรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอให้รัฐบาลนั้นจ่ายเงินเยียวยาประชาชนให้ครอบคลุมผู้เดือดร้อนตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป โดยใช้เกณฑ์การตรวจสอบบัญชีเงินฝาก หากมีเงินในบัญชีไม่ถึง 100,000 บาท ขอให้รัฐบาลจ่ายเงินผ่านบัญชีให้ทุกคน เพราะถือว่าเป็นกลุ่มยากจนและได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้ยังเสนอให้แจกเงินเยียวยาเกษตรกรครอบครัวละ 10,000 บาท จากงบประมาณที่รัฐขอใช้พรก.เงินกู้ 600,000 ล้านบาท ไว้สำหรับเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 และดูแลด้านสาธารณสุข โดยให้หลักความคิดว่า ประเทศไทยมีอยู่ 20 ล้านครอบครัว ซึ่งหากครอบครัวที่ได้รับเงินจากการเป็นข้าราชการออกไป 20-30% จะเหลือครอบครัวที่ควรได้รับเงินเยียวยา 10 ล้านครอบครัว ซึ่ง จะทำให้มีการแจกจ่ายเงิน อย่างทั่วถึง และรัฐบาลจะไม่โดนข้อครหาจากประชาชนว่ารัฐบาลเยียวยาไม่ทั่วถึง ขณะที่การปล่อยเงินกู้ซอฟท์โลนวงเงิน 500,000 ล้านบาท ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.ได้เสนอออกพรก.เพื่อให้ธปท.ปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME นั้น ให้มีหลักเกณฑ์การปล่อยกู้ที่เหมือนกันทุกธนาคาร เนื่องจากกังวลว่าจะไม่สามารถปล่อยกู้ถึง SME และ SME ได้จริง พร้อมกันนี้ยังมีความกังวลนะครับ ในเรื่องของการตั้งกองทุนพยุงตราสารหนี้ ว่าจะเป็นการช่วยเหลือแต่รายใหญ่ เพราะกองทุนมีขนาดใหญ่ อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนได้ ทั้งนี้นายชาญกฤษ เดชวิทักษ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ประจำ กระทรวงการคลังยืนยันว่า รัฐบาลจะดำเนินการทุกมาตรการอย่างรอบคอบ ขอให้สส.พรรคร่วมรัฐบาลสบายใจได้ พร้อมกันนี้จะนำข้อเสนอของสส.พรรคร่วมรัฐบาลไปนำเรียนให้กับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้รับทราบต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด คุณฟอร์ดเส้นทางสีแดงเข้าให้ข้อมูลกับศาลปกครอง ยันประชาชนควรได้รับเยียวยาเท่าเทียม วันที่ 20 เมษายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศาลปกครอง ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร นายอนุรักษ์ เจตวนิช หรือคุณฟอร์ดเส้นทางสีแดง ได้นำประชาชนที่รับความเดือดร้อน จากการถูกปฏิเสธการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลเข้าไต่สวน ในคดีที่ คุณอนุรักษ์ ได้ยื่นฟ้องกระทรวงการคลังต่อศาลปกครองกลางเพื่อขอให้มีคำสั่งให้รัฐบาลจ่ายเยียวยา 5,000 บาท กับประชาชนทุกคนที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หลังการไต่สวนกว่า 2 ชั่วโมง คุณอนุรักษ์เปิดเผยว่า ศาลให้ความสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดว่าประกอบอาชีพอะไร การลงทะเบียนเกิดปัญหาอย่างไร ทางผู้ร้องได้อธิบายให้ทราบว่ารัฐบาลกำหนดคุณสมบัติผู้ได้รับเงินเยียวยาไว้ว่าต้องไม่ใช่ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และไม่อยู่ในระบบประกันสังคม แต่เมื่อลงทะเบียนแล้วกระทรวงการคลังได้ใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการพิจารณา รับรองผู้ลงทะเบียนกลับถูกปฏิเสธจำนวนมาก เช่นอ้างว่าผู้ลงทะเบียนนั้นเป็นนักศึกษา เป็นเกษตรกร ทั้งที่ข้อเท็จจริงคนเหล่านั้น เคยประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ขณะที่บางคนก็ไม่มีเหตุผล รวมทั้งวิธีการลงทะเบียนมีความยุ่งยาก บางคนไม่เข้าใจ ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลกับศาลว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อน ซึ่งรัฐบาลก็ควรที่จะ ให้ความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียม ซึ่งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ปรากฏเป็นข่าวจำนวนมาก โดยหลายรายลงทะเบียนไม่ผ่าน ไม่มีเงินที่จะใช้ในการดำรง ชีวิตเกิดการฆ่าตัวตายรายวัน จึงขอให้ศาลมีคำสั่งให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนทุกคน และขอให้ศาลสั่ง ให้กระทรวงการคลังปรับเปลี่ยนวิธีการลงทะเบียนให้เป็นระบบคัดกรองอื่น เพราะระบบ AI เป็นอุปสรรค ซึ่งศาลก็บอกว่าจะมีคำสั่งโดยเร็ว ส่วนตัวคิดว่าน่าจะภายในบ่ายวันนี้ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ